สวัสดีค่ะสำบายดี เอฟ ซี สาวลาวคนไกลถิ่นนะจ๊ะเด้อมื้อนี้สาวลาวคนไกลถิ่นกะ สิพาทุกคนมาย่างอยู่ที่สยามพารากอนนะจ๊ะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ข้างใน สยามพารากอนนะจ๊ะเนาะทุกคน หรือว่าสยามพารากอนเนาะ ตอนนี้สาวลาวก็สิพาย่าง ทุกคนย่างขึ้นไปชั้น ข้างบนเนาะจ๊ะเนาะทุกคน ว้าว คน ว้าวอันนี้ก็ คือชั้น ข้างบนของสยามพารากอนเนาะจ๊ะเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะทุกคน อันนี้คือชั้นข้างล่างเนาะจ้ะทุกคน <laughs> หลังจากที่มีเหตุการณ์เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะสาวลาวก็เลยอยากมา เบิ่งว่านักท่องเที่ยวเพิ่นกะจะมา หลายหรือบ่เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ
เอาเป็นว่าถ้าว่า
สาวลาวก็สิพาย่างชมบรรยากาศในห้างเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ว่าสิยังคึกคืนคือเก่าบ่เนาะ นี่ทุกคน มีหยังน้อนี่เนาะ ทุกคน กาดเก่งนี่หว่า คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายแล้วจ้าเด้อทุกคนก็ จบเพียงส่ำนี้แล้วจ้าเด้อก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวลาวคนไกลถิ่นนะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า